น้ำไหลขึ้นมา แสดงว่าน้ำเขาคุ้นๆอยู่ สวัสดีครับ ลุงเตี้ย Channel อัสสลามุอะลัยกุมไอ้เพื่อนรัก สหายสายเขียวทั่วประเทศไทย สำหรับคลิปนี้ก็ มีเรื่องราว เป็นเส้นทางเก่านะครับลุงเตี้ยจะพา FC ของลุง เล่าสู่สหายฟัง เรื่องราวของ ช่องแคบเสือสมิง นะครับช่องแคบเสือสมิงอยู่ที่ไหน นะครับเดี๋ยวลุงเตี้ยจะบอก ตอนนี้ยังไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวของ เส้นทางที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นเส้นทางตอนนี้ชาวบ้านสัญจรไปมานะชาวบ้านก็ไปไปมามานี่เละเทะดูสิครับต้องใส่โซ่ หรือจะเป็นยางวิบาก เดี๋ยวลุงเตี้ยจะพาเดินไปดูทางนู้น เลาะไปเรื่อยๆจะเป็นเส้นทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทาง สมัย สงคราม9ทัพ นะครับไม่ใช่ธรรมดานะ สมัยสงคราม9ทัพนะครับเส้นทางเส้นนี้ซึ่งเป็นเส้นทางที่ สัญจรไปมา เส้นทางนี้จะผ่านไปถึงด่านพระเจดีย์3องค์ เมื่อสมัยนั้น สงคราม9ทัพ นะครับซึ่งใช้เส้นทางนี้ ผ่านไป ชายแดนไทยพม่าที่ด่านพระเจดีย์3องค์เพราะว่าทางด้านนู้นยังไม่มีเส้นทางเดินนะครับเป็นเส้นทางทางนี้ซึ่งเป็นทางเดิน แล้วก็ ลุงจะพาลงไปดูไปสักหลายๆช่วง เพราะว่าช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงช่องแคบที่ขึ้นมาจากแม่น้ำเสน่ห์พุ่งนะขึ้นมาจากแม่น้ำเสน่ห์พ่อง ที่เขาเรียกกันว่าช่องแคบเสือสมิง นะครับเรื่องราวนี้มันมีหลายหลายเรื่องราว เดี๋ยวจะลุงเต้จะพาเดินไปดูทางนู้นทางช่องแคบตรงนู้นจะเป็นช่องแคบขึ้นมาจากแม่น้ำเนาะไป ลองไปดู วิถีชาวบ้าน พี่น้องชาวกะเหรี่ยง บนพื้นที่สูงพี่น้องทำไร่ข้าวไว้นะ ทำไร่ข้าวอันนี้ก็ปลูกหมาก นี่ก็ต้นชะอมป่า เรียกว่าไร่หมุนเวียน อย่างนี้แหละครับ เลยไปดูข้างหน้าทางไหน เส้นทางอย่างเละเทะ ในอดีตการนะครับ FC ของลุงดูกอไผ่เนี่ยไผ่บงนะ เนี่ยไผ่บงป่ามันจะใหญ่ขนาดนี้อันนี้ก็ไผ่บงป่านะสหายเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าไม้บงป่า อันนี้ยังเล็กไปถ้าเราเข้าลึกไปกว่านี้นะไม้ไผ่จะใหญ่กว่านี้ นี่ขนาดนี้สหายยังเล็กนะลุงว่ายังเล็กอยู่ ลุงจะพาชมต้นไม้ นะสวยงามทิวทัศน์อันนี้ไม้ผากธรรมดาเขาเรียกไผ่ผากก็ยังใหญ่ อันนี้เราจะไปใกล้จะไปถึงช่องแคบแล้ว ช่องแคบเสือสมิงเดี๋ยวสักพักเดียวพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาสหายไปดู เดินตามลุงไปดูเรื่อยๆ นี่ไงน้ำใส่น้ำประปาภูเขา เนี่ยต่อไปนู่นเลยลูกนู่นเลยข้างบนนู่น โอ้ยดงพะเนียงเลย พะเนียงล้วนๆ เดินดีกว่า ช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงเข้าสู่ช่องแคบเสือสมิง ทางโน้นก็เป็นหน้าผาสหายนะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงไปแม่น้ำจะข้ามแม่น้ำไปหมู่บ้านสนิ่งทุ่ง แล้วก็จะข้ามต่อไปที่ แม่ห้วยตะเคียนทอง แล้วก็เลยไปที่ด่านพระเจดีย์สามองค์ซึ่งเป็นเส้นทางสมัย สงคราม9ทัพนะครับซึ่งใช้เส้นทางนี้ผ่าน ไปรักษา ที่ ด่านพระเจดีย์สามองค์เรียกว่า เป็นชายแดนไทยพม่านะครับต้องใช้เส้นทางนี้ผ่านมาเนาะ เป็นช่องแคบเสือสมิงเราจะเดินไปดูข้างหน้าต่อสหาย เรื่องราวของเส้นทางช่องแคบเสือสมิง สงคราม9ทัพนะครับแล้วยังมีนิดหน่อยยังมีตบท้ายเดี๋ยวเล่าฟังอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปดูข้างหน้าต่อ นี่ระหว่างกลางช่องแคบเสือสมิงครับสหาย ในสมัยอดีตการนั้นซึ่งใช้ สงคราม9ทัพนั้นซึ่งเดินผ่านทางเส้นนี้ ไปด่านพระเจดีย์สามองค์นะครับ เราจะลงไปดูข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าดูให้สหายดูทิวทัศน์ดูต้นไม้ใหญ่น้อย นะ ดูไม้ไผ่ก็รู้แล้วว่ามันเก่าไหมนะครับป่าที่นี่ลึกพอสมควรแต่ว่าตอนนี้สมัยนี้ก็ชาวบ้านที่อยู่ข้างในเขาก็ใช้ทางเส้นนี้สัญจรไปมาเนาะออกไปตลาดออกไปอำเภอหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ เรื่องราวของเส้นทางนี้นะครับซึ่งมี คนเฒ่าคนแก่นะครับผู้ ที่รู้ เล่าสู่ลุงฟังมาว่า ในสมัยอดีตการนั้น ต้องขอโทษที่เอ่ยชื่อท่านด้วย ท่านเสือใบนะครับได้ ใช้เส้นทางนี้นะครับเดินเส้นทางนี้ไปที่ด่านพระเจดีย์สามองค์ นะครับเรื่องราวของ เสือใบนะครับในอดีตการเนาะ ซึ่งใช้เส้นทางนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลุงจะพาลงไปดูข้างล่างอีกสัก นู่นแหละลงไปถึงที่ทางข้ามเนาะ ว่า แม่น้ำสนิ่งพุ่งนะครับยังอยู่ที่นั่นคือแม่น้ำเสน่ห์พ่องสมัยนี้เขาเรียกไปเราเดินลงไปดูข้างล่างต่อเนี่ยผักกูดใหญ่ ลองดูต้นนี้ว่า ประมาณสักหลักร้อยปีน่าจะได้อาจจะเกินหรือยังไงไม่รู้นะ ดูดิริ้วเลย แบบ ต้นนี้เขาเรียกต้นยางป่า น่าจะใช่นะ นี่อันนี้จันขาว อ๋อต้นจันขาวเยอะแยะเลย อันนี้หน่อไม้นะไม่ใช่ตอนะมาดูที่ เนี่ยดูหน่อนี้แล้วให้ดูหน่อนี้หน่อนึงเห็นไหม FC เห็นไหมครับ FC ลองดูนะอันนี้หน่อไม้นะ ไม่ใช่หมอนรถไฟนะเนี่ยหน่อไม้ธรรมชาติ หน่อแล้วก็ต้องมี8 โล10 โล นี่ดูนี่ธรรมชาติ พาสหายมาเที่ยวดูธรรมชาติ ดูเส้นทาง เนาะเส้นทางในอดีตการแล้วก็ ดูต้นไม้ธรรมชาติดูกล้วยป่าก็สมบูรณ์ครับ นี่แต่ไม่รู้สิชอบหินเนี่ย หิน เขาได้ชอบอย่างพวก อย่างนอกเขาเยอะพวกให้ ดูกอไผ่ใหญ่น้อย กอไผ่ธรรมชาติกอไผ่พวกนี้อยู่มาหลักร้อยปีทั้งนั้นเลยสหาย ลองดูข้างหลังหันตรงนู้นนิดหนึ่งเห็นไหม ตอนนี้เราจะลงมาถึง ท่าน้ำที่ข้ามน้ำไปหมู่บ้านสนิ่งพุ่งที่จะไปด่านพระเจดีย์สามองค์ ซึ่งเกี่ยวกับช่องทางช่องแคบเสือสมิงนะครับเดี๋ยวลุงจะพาสหายไปดูท่าน้ำนู่นทางข้าม แม่น้ำใหญ่ไป นี่ก็แม่น้ำเสน่ห์พ่อง สมัยกองทัพ สงคราม9ทัพสมัยนั้นซึ่งเดินทางผ่านจากช่องแคบเสือสมิงอยู่ข้างบนนะลงมาข้างล่างที่ลุงเตี้ยว่าจะข้ามแม่น้ำ แม่น้ำนี้คือแม่น้ำหมู่บ้านสนิ่งพุ่งนะครับหรือแม่น้ำซองกะเลีย ถ้าเกิดว่าขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับสวนน้ำขึ้นไปนู้นอาจจะมีหมู่บ้านอีก นะครับมีหมู่บ้านกอสะเดิง ที่ไร่ป้านะครับแล้วก็ไปหมู่บ้านจะแก นะ ถ้าไปทางนี้นะครับข้ามน้ำเนี่ยตอนนี้มีหมู่บ้านสนิ่งพุ่งแล้วก็ไป บ้านตะเคียนทอง นะครับไปตะเคียนทองก็เข้าด่านพระเจดีย์สามองค์เลยซึ่งเป็นทางเดินทางไป ชายแดนไทยพม่านะครับสมัยนั้นซึ่งไม่มีทางมีเส้นนี้เส้นเดียวเป็นทางเดิน ลุงเตี้ยก็เลยพาสหายมา ชม ทางหรือว่าทัวร์ เส้นทาง ช่องแคบเสือสมิงนะครับในอดีตการเนาะ ดูครับน้ำหน้าน้ำจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าหน้าแล้งน้ำจะแห้งเนาะน้ำจะน้อย ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับพา FC มา ดูช่องทาง ช่องแคบเสือสมิงนะครับก็ จบลงที่ห้วยข้ามน้ำหมู่บ้านสนิ่งพุ่งนะครับขอบคุณ FC ที่รักขอบคุณสหายสายเขียวทั่วประเทศไทยนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะครับบรรยากาศดีนะครับสหายรักวันนี้เราอยู่ในป่านะ ลุงเตี้ยบุกเข้าป่ามาหลายวันแล้วนะครับยังไม่ได้ออกจากป่าไปเนาะสลามอะลัยกุมเพื่อนรักขอบคุณครับ สวัสดีครับผมโอสุรไซบิงกลาบาสำบายดีสุผู้สุคนสัวเสดยคุบคุบคะเนีย ไม่สุงค่าสำหรับพี่น้อง ชาวไทยใหญ่พี่น้องชาวไทยรามันหรือพี่น้องชาวมอญ นะครับ มาเงยนะโอ แรงจริงๆข้ามไม่ได้นะเนี่ย ข้ามบินไว้เลยแบบนี้
อืม
เนี่ย